สวัสดีครับกับ LINE Rangers VS Battle Mode ดูอันดับสิ <laughs> แซงเหมือนกันครับ ร่วงมาอีกแล้ว คือตั้งแต่เอาคนเล่นใช้วิธีไม่ถูกต้องออกไปนี่ แล้วก็ขยายเป็น สิบ ครั้งต่อวันเท่าๆกันเนี่ย อันดับมันสูสีมากๆ โอเคครับ ก่อนจะลุย ดูทีมอื่นให้ชื่นใจกันหน่อย ผมก็ไม่รู้จะใช้ตัวอะไรดีเหมือนกัน หกดาวกบแดงก็เหลือนะ รอตัวใหม่แล้วกัน รอตัวใหม่กลางเดือนนี่แหละ อาจจะมีตัวที่ถูกใจ โอเค ชื่นใจแล้วมั้ง เพื่อนล่ะ สองพัน สองพันห้าเลยเหรอ ก็ยังสู้ได้อยู่นะ ทีมไม่ต้องยากมาก โอ้ตัวดีๆก็มีนี่ โอเค ลุยดีกว่าครับ อืม ก็ยังไม่ยากอยู่ดีอ่ะ เออ ถึงว่าที่จะประกาศบอกก็คือ พี เอส Battle Mode จะเหลือแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไฟนอล แล้วก็วันจันทร์ วันจันทร์ก็จะสรุปผล แล้วก็พูดคุยนิดหน่อย คือแมตช์วันนี้มันก็ธรรมดาเนี่ย ผ่านแล้วเนี่ย สู้ไปก็ชนะ ไม่ยากไม่ยากไง กว่าจะยากก็ต้องเก็บคะแนนสัก สองพันห้า หรือจะให้รีบจ่ายดีไหม จ่ายไปสักสิบแต้มก่อน สิบคนนกก่อน จะได้เจอโหดๆเร็วๆ ก็ต้องจันทร์อังคารพุธ ก็คงยังไม่เจอหรอก ก็จะยากก็พฤหัสหรือศุกร์อยู่ดีอะโอ้ยังไม่ติดเลยครับ <laughs> ทุกคนชนะหมดไงครับ คนเล่นน่าจะเกินแสน แสนห้าแล้วกัน แล้วทุกคนชนะหมดที่เล่นในนี้นะ ที่เล่นใน Battle Mode นะ ถึงเขาจะปล่อยตัวสู้อย่างเงี้ย แต่ดูทีมเขาสิ ก็ยังธรรมดาอยู่ไง กดชิวๆเลยล่ะ แต่ไม่ตายเว้ย แสดงอ๋อ ดูอันดับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มางี้ดีคะแนนพุ่งแน่ สามสิบสี่เนี่ย โห โคตรคุ้มเลย เจอตาตะกี้สองตา ได้ได้สิบกว่าๆอุตส่าห์ชนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง กดคุกกี้รัน ก็เป็นอะไรที่ดีนะ ตั้งแต่เขาจำกัดขนนกเราเนี่ย ทำให้มีเวลาเล่นคุกกี้รันมากขึ้น แต่มันก็น้อยไปใช่ใช่ไหมล่ะ ไม่เจอไม่ได้ขึ้น bonus time ข้ามไปเลย ด่านใกล้ดูฉากหลังเอานะครับ เห็นขาสฟิงค์อะไรพวกเนี้ย แสดงว่าด่านใกล้ ด่านใกล้ถ้ากลัวมันเจอกลัวเจอไอ้หมัดอย่างเงี้ยต่อยสวนก็ รีบเปิดเกมเลย เปิดโล่ใช้โล่ไปก็ได้ จะได้จบเร็วๆ เอ้ย จะได้ไม่โดนต่อย ตุ้มเดียวตาย ครับขอไอ้เรนเจอร์ล้นคลังอีกแล้ว คือก็เก็บไว้รอ อีโว ทำมาสเตอร์นั่นแหละ แต่ก็นะ เราลงได้น้อยลงไง ถึงจะแบบอะไรอะใช้ของ อีโว น้อยลง แต่เราก็ได้โอกาสลงไปหาของได้น้อยลงเหมือนกัน สรุปก็คือไม่พอสักที จะเอาแบบสั่งห้าดาวไปเจ็ดดาวก็ไม่ไหวแล้วมั้ง โห ตอนนั้นมันลงทีๆเลย ตอนนั้นก็ไม่ได้ขนนก เยอะเท่าช่วงหลังๆนะ แต่ก็ได้เยอะกว่าตอนนี้แหละ โอ้ ชิลนะ <laughs> โอเคครับ ก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็ตัดไปสักสี่วันแล้วกัน อะไร ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ เออ ตัดไปสามวัน ได้ดูวันกันวันยากๆเลย วันอื่นผมจะได้ไปทำอย่างอื่นไง ออกคลิปออกอะไรมา ดูทีมให้หนูหน่อยก็ รอวัน ดูขาแขน สฟิง ดูทีมให้หนูหน่อยก็ สัก หลังสงกรานต์แล้วกันครับ ทีแรกจะทำเยอะๆให้ดูช่วงสงกรานต์ แต่ก็ที่บ้านก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น ย้อนหยุดนี่ก็เฮฮากัน เสียงแทรกนี่ เพลิน โอเคครับ เอ้ย ขึ้นมาตั้งเมื่อไหร่ ตั้งแต่ตามเมื่อกี้ป่ะ แต่รู้อย่างเดียวขึ้นทีก็ขึ้นพรวดเลย เจ็ดสี่สี่สามหก ดี เอ็น ทาคุงหรือเปล่า ตั้งชื่อพิเศษอย่างนี้ก็หายากหน่อยนะครับ ตอนดูทีมอะ ถ้าน้องใส่มาไม่ครบพี่ก็ลำบากนะ อย่างน้อยครับ ตัวอักษรตัวหน้า ไม่ใช่อักษรก็ได้สัญลักษณ์อะไรตัวหน้าสุดนั่นแหละ พิมพ์มาให้เรารู้หน่อย หรือวงเล็บบอกด้านหลังก็ได้ว่า อักษรตัวหน้าไอ้สัญลักษณ์ตัวหน้ามันคือตัวอะไร อย่างน้อยเจอตัวหน้ามันก็น่าจะสบายขึ้นครับ ขึ้นมาทีหมื่นอันดับเลยมั้ง และน้องบางคนชอบถามคำถามเดิมๆนะ ถ้าพี่ไม่ตอบก็ขออภัย เบื่อแล้วอะ คือคำถามเดิมมาทุกสองวันอะ เฮ้ย น้องเอ้ย ตามพี่จริงหรือเปล่าเนี่ย บางทีบางอันพี่ก็พูดตอบในคลิปไปรอบนึงแล้ว พิมพ์ตอบไปอีกสามรอบ ก็ยังถามมาอีก อืม น้องครับ อย่างนี้ก็แย่สิครับ สงสัยต้องเปิดอีก channel หนึ่ง มาตอบข้อสงสัยดีไหม ใครอยากรู้ก็ search YouTube เจอทุกอย่าง เอาประมาณนั้นไหม เข้าใจนะครับ บาง บางคำถามมันเฉพาะตัวมาก เออ ชนะทีละหมื่นเลย บางคำถามมันเฉพาะตัวแล้วก็ ถ้าไม่เจอคนที่รู้จริงๆ มันก็แทบจะไม่หาคำตอบไม่ได้เลย โอเค เหลือเวลานิดหน่อย โอ้ย กระตุก หมายถึงคุกกี้รัน ครับ ดูทีมให้พวกเขาหน่อย โคนันชินิจิดูกันไปแล้วใช่ปะ น่าจะทำคลิปไปละ ที่จริงวันนี้ก็จะทำอยู่แหละ แต่ก็อย่างนั้นแหละ ไม่สะดวก อยากแนะนำนะครับ อยากผ่านทุกด่านก็ Black Moon ครับ แล้วก็รันสี่ดาวก็ได้ถ้าแบบไม่มีอะไรเลยอะ ทั้งตัวไม่มีอะไรเลย แบล็กมูน รอนตัวสีดาว บัฟโจมตี โคบี้หนึ่งตัว สามแล้วรวมทั้งหมดสามแล้ว ที่เหลือก็ตัวสเปซอีกสองตัวครับ หาเอา แกะก็ได้ หนอนสักตัว สเปซภาษาไทยว่าอะไรอ่ะ ก็นั่นแหละ เปิดดูเอา จะไม่มีเลยเหรอ น้องมาถึงด่านยากๆ น้องต้องมีอยู่แล้วล่ะตัวสเปซ เนี่ยงานสเปซ นี่ skill มันสเปซไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้ามีมันก็จะผ่านได้ทุกด่านอะ skill โหด โอเค วันนี้ก็ผ่านสบายๆ พรุ่งนี้ก็มาดูกันเพลินอีกนะ ก็ เข้าใจครับว่าแต่ละคนแบบเวลาว่างไม่เท่ากันไง บางคนอาจจะตามผมได้ทุกคลิปเลย แต่กี่คลิปกี่คลิปก็ดูได้ แต่บางคนก็อาจจะนานๆเปิดที อืม เราก็เอาไงดีอะ ไม่รู้จะทำยังไงอะ เพื่อจะแบบสนองความต้องการทุกคน <laughs> คือมันไม่ได้เลยนะ คือมีคำถามก็คำถามซ้ำเนี่ย เราจะทำไงดีล่ะ ก็เราเพิ่งตอบไปเมื่อสองวันที่แล้วอย่างเงี้ย ถามอีกแล้วเหรอ เออ งงเว้ย จะตอบอีก ก็บางทีก็ตอบไปนะ แต่บางทีบ่อยไปก็ไม่ไหว โอเค บ่นอีกแล้ว นี่มันไม่ใช่ช่วงบ่นนี่นะ ก็จบไปแล้วครับ VS Battle Mode ทีมชิวๆขำๆ ออกคลิปนี้ที่หลังเพราะ เมื่อคืนเล่นเด็กครับ หนาว หนาวจนนอนไม่หลับ ก็ เปลี่ยนไปนั่นแล้วด้วย ปก ปกคลิป Special Stage เพราะได้ห้าดาวครับ ได้กบห้าดาวมาอีกตัว จะล่าสั่งล่าแซนเนี่ย ได้กบแทน โอเค พอกัน โอเค สวัสดีครับ เล่นน้ำให้สนุกนะครับ